เจ้าไอ้ ของแห้ไม่มีโทรศัพท์ชาย
มีโทรศัพท์แต่ที่ชาร์จไม่มีต้องมาชาร์จข้างนอก
ไม่เข้าใจแต่ที่ชาร์จมันเป็นรูสี่เหลี่ยมหรือเปล่า โทรศัพท์รุ่นไหนครับ
เพิ่งซื้อมาเพราะมันตกน้ำ
รูสี่เหลี่ยมอย่างนี้มีไหม
ไม่มีมันต้องใช้สาย อีกทีนึง
เอาเสียบเลยใช่ไหม
ครับผม
อย่างนั้นเอาไฟฉายไปก่อนนะครับไฟฉาย
จะให้ใช่ไหม
ครับผม
แจ็คครับแจ็ค ของเรามาจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาติจังหวัดนครนายกครับ
แล้วเวลาไม่ใช้ลุงก็ด้านนี้ครับตากแดดไว้
กลางวันเอาไปตากแดดไว้
กลางวันเอาไปตากแดดครับตากแดดกลางคืนก็เอามาเปิดไฟได้ทั้งเม็ดคืนเลยครับพี่น้อง
ครับผม
ขอให้โชคดีครับลุง
ขอบคุณมากครับ
เอาส่งในส่งขึ้นหน้าหน่อย ส่งขึ้นหน่อยส่งขึ้นหน่อยครับส่งขึ้นหน่อยส่งขึ้นหน้าหน่อย
โยนให้มัน
ไม่ต้องโยนหรอกถืออย่างเงี้ย เราพัดถ่ายไว้ดีๆมุมดีๆใช้ไฟเรียกเลยนะครับ
วันทองย้อย
ชื่ออะไรสมควร
สุ
สุวรรณทองย้อยนะ คนบ้านเดิมที่ไหน
นะ
บ้านเดิมอยู่ไหน
กรุงศรี
กรุงศรีอยุธยา
ครับนี่จากกรุงศรีมาเจอ
จากกรุงศรี แล้วอยู่กันกี่คน
ขอบคุณมาก
ตากแดดตากแดดตากแดด
นู่นนี่คนนึง
ได้ไม่เป็นไร
ด้านนี้นะ
เอาด้านนี้ตากแดดนะครับดูดีๆนะมีคู่มือ
ตากแดดเนาะ
ตากแดด
ไว้
แล้วบีบให้แกบีบดูดิบีบดูดิมีสวิตช์อยู่
สวิตช์อยู่ตรงนี้นะครับนี่
ครับ
สว่างไหมครับสว่างไหมส่องตาด้วยกดบีบสวิตช์หน่อยบีบสวิตช์แล้วหันส่องหน้าหน่อยหันส่องหน้าหน่อยสว่างไหม
สว่างครับ
สว่างเหรอเอาสวิตช์บีบดีดิ
ได้ไปมาอยู่ด้วยกัน
แล้วมีโทรศัพท์ชาร์จไหมเดี๋ยวอย่าเพิ่งมีตัวเสียบโทรศัพท์รุ่นใหม่ไหม
ไม่มีนะฮะ
ไม่มีตัวเสียบอยู่ที่บ้านไหมใช้อะไรชาร์จโทรศัพท์ตัวนี้
ใช้ของไอ้ตัวเก่าอ่ะ
ไม่โทรศัพท์รุ่นไหน
โนเกีย
รุ่นไหน รุ่นไหนเอามาโชว์หน่อยเอามาโชว์หน่อย
ตูดใหญ่อ่ะ
ตูดใหญ่เหรอเอาตูดใหญ่ไม่มี USB
ครับผม
ครับเอางั้นไม่เป็นไรเอาไฟฉายอย่างเดียว
ครับผม
ทองคนกรุงศรีเหมือนกันเหรอ
เขาคน
คนพิจิตร โพทะเลป่ะ ว่าแล้วเชียวคนโพทะเลทำไมไม่ทำนาอยู่บ้าน
หนีน้ำจากโพเลมาเจอนี่
พี่นี่น้ำขึ้นบนหลังคา
สอนคีรีครับ
หันมาให้ชบหัวใจน้ำท่วมน้ำแห้งให้ฝนแรงก็ยังดีกว่าได้สองอันนะครับคนละอันครับลุงเอาเปิดไฟฉายฉลองเลยคืนนี้ดับเทียนครับดับเทียนเป่าเทียนเลยครับวันนี้เป่าเทียนมันเกิดนะครับเปิดไฟฉายแทนครับ เป่าเทียนเลยอำลัด บ้านเดิมอยู่ไหนครับ อยุธยาของเราแต่ก่อน จิตใจอาวรณ์มาเล่าสู่กันฟัง อยุธยาแต่ก่อนนี้ยัง แล้วทำไมโหนเชือกทำไมครับ แล้วอยู่คนเดียวเหรอครับเนี่ย อยู่สองคนในแฟนอยู่ไหนครับ เอาแฟนออกมาหน่อยแฟนชื่ออะไร
กลางวันก็เอาด้านนี้ตากแดดไว้นะครับผม
สว่าง ครับจากศูนย์ภูมิรักษ์มีคู่มือวิธีใช้นะครับสงสัยอะไรโทรไปถามนะครับมีเบอร์โทรอยู่นี่พร้อมเลยนะครับ
ในนี้นะครับ
มีน้ำกินไหมคะ
น้ำกินมีไหม ไม่มีหมดยังน้ำ
เหลือ2-3 ขวด
ให้แกแพ็คสุดท้ายไหมเหลือไว้กินแพ็คหนึ่งนะครับ
ก็เหลือแพ็คนี้อยู่ค่ะเหลือแพ็คนี้
โอเคให้แกเลยให้แกเลย นะครับ น้ำท่วมเราก็ต้องมาช่วยกันนะครับพี่น้อง นะขอให้โชคดีน้ำแห้งเร็วๆปีหน้าเจอกันใหม่นะครับ เดี๋ยวมาเยี่ยมมาเยี่ยมแหมมาเยี่ยม ปีหน้ามาเยี่ยมครับ ปีหน้ามาเยี่ยมครับปีหน้าจะขับรถมาเยี่ยมครับจำกันไว้ให้ดีนะครับ จำกันไว้ดีปีหน้าจะมาเยี่ยมนะครับเดี๋ยวเราคงเจอเราบ่อยๆนะครับ
ข้างหน้านะครับ
บ้านไหนไฟดับไฟมืดยกมือใช้ไฟนะครับยกมือใช้ไฟ <laughs> คุณลุงชื่ออะไรครับคุณลุง ชื่ออะไรครับลุง มา ดันไว้ดันกระแพงไว้ดันกระแพงไว้ เอาส่องลุงนี่ส่องลุงเห็นลุงกันชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชื่อวิทย์จ้า
ชื่อวิทย์นามกุลครับ
จิกโส
จิตโส
ครับ
คนเดิมอยู่ที่ไหนครับ
ชัยนาทครับ
คนชัยนาทมโนลมอะครับ
ครับมโนลม
ผมทายถูกทุกจังหวัดเลยเนี่ยไม่เห็นเราไม่ใช่เรื่องใหญ่โตเราไม่ใช่หน่วยราชการชื่ออะไรแบงค์นั้นชื่ออะไร
บ้านบางออน
บางออน
แตงอ่อน
บางออนบางออนเอาด้านไหนตากแดดหันกันหน่อย
ก็ด้านนี้ตากแดด
ตากแดดไว้
เวลาไม่ใช้ตอนกลางวันก็ด้านนี้ตากแดด
ต่อ บ้านโน้นอันหนึ่งนะครับผมขอบคุณ
ครับผมครับ
ลุงอยู่ยังไงอะยุงไม่กัดอ่ะเนี่ย
แล้วมืดเลย อยู่เยอะเห็นว่าแจกไฟฉายอยากได้อ๋อมันมืด
ไม่
แล้วทำไมไม่เปิดไฟล่ะครับ
นู่นน่ะจุดไว้แล้วน่ะ
ฮะ
เทียนน่ะจุดเทียนอยู่น่ะ
ไหนไฟอยู่ไหนวนเรามาสองคนวนเอ้ยวนเวียน
ครับมา
จุดเทียนเวียนวนคอยเจ้ายุงไล่ไหมครับพี่น้องยุงไล่ ครับป้ายรถเมล์หมู่บ้านไวท์เฮ้าท์นะครับขณะนี้เราอยู่บนหลังคาป้ายรถเมล์นะครับป้ายรถเมล์ โอ้โหครับ
โอ้บ้านนี้ อันนี้มีไฟ
มันท่วมกี่เมตร
นี่เขามีไฟแล้ว
บ้านนี้มีบ้านนี้เอาไฟฉายโซลาร์เซลล์ไหมครับบ้านนี้ครับ
มีนะครับ
ก็ใช้แบตเอาไหมเอาไหมบ้านนี้มีคนอยู่ไหมครับมีคนอยู่ไหมครับช่วยยกมือด้วยนะครับมีคนอยู่ไหมครับ บ้านนี้ไม่มีเอาไม่มีผ่านไป เอาข้างหน้าบ้านใครมีคนอยู่ไหมครับบ้านไหนมีคนอยู่ตอนนี้จมระดับ1.20 เมตรแล้วนะครับเนี่ยระดับประมาณ1.20 เมตร
ประมาณเมตร
นะเมตรครึ่งเหรอ
ครับผม เกือบ2 เมตรนะครับ
โอ้โห
ตัวบ้านมันประมาณเมตรแปด
ไม่ต้องไปไหนเลยอาจารย์ธนิตเลยเนี่ย มาอีกรอบหนึ่งเลยนะครับเนาะ
ค่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนชุดมา เปลี่ยนชุดมา
เละตุ้มเป๊ะ
โอ้ไฟเราสว่างนะเนี่ย
ครับ
แต่พูดไปเรื่อยๆพัด
มี ไม่ไหว
มีโซลาร์เซลล์เป็นไฟฉายมาแจกนะครับบ้านไหนยังไม่มีกรุณาออกมากวักมือเรียกด้วยนะครับ
ซ้ายมือครับซ้ายมือ
ซ้ายมือด้านหน้าเลยนะครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรถามชื่อก่อน
ชื่ออะไรครับคุณป้าครับ อ๋อ
นามคุณเลยนะหนุนภักดีเหรอ คนราชบุรีเปล่าเนี่ย
จ้าสิบเอก
คนที่ไหนครับคนที่ไหนครับ
ราชบุรีเปล่า ฮะ
โอ้คนชลบุรีนะครับผม
คนเมืองชนเหรอ หนุนภักดีนะ แล้วมีโทรศัพท์แบบ USB ไหมครับโทรศัพท์ USB มีไหม โทรศัพท์ตัวชาร์จโทรศัพท์แบบ USB มีไหมเราจะให้แบบเสียบ USB ไปให้ โทรศัพท์ใช้รุ่นไหนครับ
อ๋อมีครับมีครับ
งั้น เอา USB ไปเอามันเป็นไฟฉายด้วยเป็น USB ด้วยเสียบชาร์จโทรศัพท์ได้ตากแดด เอาโนเกียรุ่น USB เอาไปเลยเอาไปเลย USB นะครับ
เวลาชาร์จเอาตัวนี้ตากแดดนะคะ เวลาใช้ก็ ด้านนี้ค่ะ
ดีส่องเลยส่องเลยเงี้ย
ถ้ามัน
แล้วไอ้ USB นะครับ USB ลองแกะดูเวลาจะชาร์จโทรศัพท์ต้องเอาแผ่นไปตากแดดนะครับแล้วเอาโทรศัพท์ใส่หมวกไว้นะครับ ต้องตากแดดชาร์จนะครับ เรามาจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินะครับนครปีหน้ามาเยี่ยมนะครับ ปีหน้าไม่มีน้ำแล้วนะครับมาเยี่ยม
มีไหมครับซอยนี้ตบมือนะครับได้ยินแต่เสียงครับได้ยินแต่เสียงไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหนครับ
ของหลวง ซอยไว้เฮา ส่องไฟครับบ้านไหนมีคนอยู่นะครับช่วย
ด้านไหนครับด้านไหนครับเห็นตบมือเสียงดังๆครับ
มาเดินมาตรงนี้ได้ไหมครับ
อยู่บนหลังคาเลยครับ มีอะไรหย่อนลงมารับของได้ไหมครับ ด้านไหนครับผมด้านไหนครับ
เอาเข้าไปเลี้ยวไปเลี้ยวไป ตรงไหนมีคนส่อง
มาด้านนี้ได้ไหมครับมาด้านนี้ได้ไหม
มาตรงนี้ได้ไหมครับมาตรงนี้หน่อยมาตรงนี้หน่อย
ครับผมได้ไม่ต้องเสียเวลามากนะครับข้ามมาฝั่งนี้ได้เลยนะครับ
เอ้หรือว่าเขาจะหย่อนอะไรลงมาได้ปะ
มีอะไรหย่อนมารับของด้วยนะครับผม ครับ หรือว่าเป็นคนพื้นที่ครับ อ๋อเหรอครับ
ชื่ออะไรชื่ออะไรพ่อแม่ชื่ออะไร ครอบครัวชื่ออะไรหัวหน้าครอบครัวชื่ออะไร
ชื่อไก่ครับเทิดศักดิ์ครับ
เชื้อศักดิ์นามกุล
เทิดศักดิ์นะครับ
สุนทราครับ
สุนทรานะครับผมเป็นคนกรุงเทพนะครับผม
ครับเป็นคนกรุงเทพครับ
โอ้ไม่หนีบ้านเลยนะครับผม
เอานี่กี่ครัวเรือนเนี่ยกี่ครัวเรือน
โทรศัพท์
ตอนนี้เหลืออยู่ครัวเดียวครับ
ครัวเดียวนะ
อยู่ครัวเดียวนะครับผมมีที่ชาร์จโทรศัพท์ไหม
มี USB ชาร์จโทรศัพท์ไหมเราจะให้แบบ USB ไป
อ๋อที่ชาร์จเหรอครับ
ที่ชาร์จแบบ USB มีป่ะ
ครับผม
ไปฝากเพื่อนชาร์จข้างหน้าได้ไม่เป็นไรฮะให้
อ๋อครับผมโอเคครับครับครับ
เอาโทรศัพท์ก็พอเอาไฟฉายก็พองั้น
นะครับผม ขึ้นไปอีกได้ป่ะ
เอาเสียบไม้พายดิเสียบไม้พายไป
เออเนี่ยต่อ
เสียบไม้พายใส่ไม้พายเสียบไป
โอ้
มันก็จะตก
ไม่ใช่ก็เสียบก็ทำเป็นรูไว้ดิ
ดู โอ้
มันไม่มีที่มัดค่ะอันนี้
ไม่มีอะไรเราจะทำให้ดูมาทำให้ไปมา
มันเยอะอย่างนี้
เอาเสียบไป
โอ้โหเข้าจมูกเลย
นี่อะไรวะ
ฐานวัฒน์ครับ
ฐานวัฒน์ ทำงานอะไรครับเนี่ยทำแบงค์ไหมเนี่ย
ตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วครับเกษียณแล้ว
แต่ก่อนอยู่แบงค์ไหมเหรอ ใช่ไหม ทำแบงค์วะ
ไม่ได้ทำครับ
อะไรการบินไทยทำอะไร
เป็น secure รักษาความปลอดภัย
secure นะ security ตรวจเอ็กซเรย์ใช่ไหม
ไม่ฮะรักษาความปลอดภัยทั่วไป
อ๋อแล้วตอนนี้ดู USB ครับอธิบายวิธีใช้หน่อยอธิบายวิธีใช้หน่อย
วิธีใช้นะคะ เราจะเอาด้านหลังตรงนี้ค่ะตากแดดนะคะตากแดดตอนกลางวันแล้วก็
ด้านที่มีติ๊กเกอร์นะ
ค่ะด้านที่เป็นแผ่นอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
ด้านในก็ไว้
เปิดให้แกบีบไฟฉายได้บีบไฟติดไหมบีบไฟกัน
มีครับ
บีบเลยบีบเลยติดยัง ลองดูเห็นก่อน
ครับอีกด้านหนึ่งเสียบชาร์จโทรศัพท์ครับชาร์จก็
ครับอีกด้านหนึ่งชาร์จไอ้ด้านที่มี USB นะ
ตากแดด
ตูดหัน
ตัวนี้ฮะ
ตูดเนี่ยแต่ต้องตากแดดชาร์จนะครับตากแดดชาร์จ เอาโทรศัพท์ใส่หมวกแล้วนี่ตากแดดชาร์จได้เลยครับ
ครับขอบคุณ
ชาร์จเพราะโทรศัพท์เราเป็น USB ช่องนี้อยู่แล้วใช่ไหมเอาเสียบได้เลยกันนะครับ
ขอบคุณมากครับ
โทรศัพท์เป็น USB ไหมครับ โทรศัพท์เป็นอะ สี่เหลี่ยมใช่ไหมสี่เหลี่ยม USB นะ งั้นเอาไปเสียบได้เลยตากแดดเสียบนะครับส่องไฟหน่อยส่องไฟหน่อยส่องไฟส่องไฟ ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อเชิดศักดิ์ครับ
เชิดศักดิ์
เชิดศักดิ์หนูน้อย
เชิดศักดิ์หนูน้อย
อยู่ผมอยู่คนเดียวพ่อแม่ไปอยู่ข้างนอก
คนเดิมบ้านไหนครับ
คนเดิมก็อยู่ที่นี่ครับ
เป็นคนเกิดที่นี่
ครับผมอยู่ที่นี่ครับ
เป็นคนที่นี่นะ
ครับผม
อ๋อทำงานอะไรครับเนี่ย
ทำเกี่ยวกับพวกไอ้ เมเกอร์บิตโตนะครับรังสิต
อ๋ออยู่บิตโตนเหรอ
ครับผม
ตอนนี้โรงงานทำงานหรือยัง
ที่โรงงานทำแล้วครับ
เหรอแล้วไปทำงานได้ป่ะตอนนี้
ตอนนี้ไม่ได้ไปครับต้องเฝ้าต้องมีลูกมีหมาอีกมีอะไรอีก
อ๋อ
ต้องเฝ้าดูครับ
เอาอธิบายวิธีอธิบายวิธี
นี่ครับ
ส่องหน้ากันส่องเห็นตัวกันบัดเราเห็นตัวกัน
ใช้ด้านนี้ตากแดด
ไอ้ลุงเสริงส่องหน่อยหลังลุงเสริงส่องหน่อย
ก็
ส่องใกล้
ตากแดดไว้แล้วก็นี่ครับผมแล้วก็โทรศัพท์ไว้ในที่ร่ม
ครับผม เปิดสวิตช์นี่
ครับ เวลาจะชาร์จโทรศัพท์ก็เอา USB เสียบเลยนะครับตากแดดเสียบเลยครับ
อันนี้เปิดอย่างนี้ใช่ไหมครับต้องค้างตลอดใช่ไหมครับ
ถ้าอยากค้างก็เอายางรัดไว้
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
ครับขอให้โชคดีครับ ชื่ออะไรครับหลังนี้ชื่ออะไรซ้ายมือชื่ออะไร อมรศักดิ์ อมรศักดิ์เอาจะถ่ายเราหรือเราจะถ่ายอมรเนี่ย
ไม่เห็นนะ มืดจัง
มืดจังเลย
โอ้เขาใช้แบตอันนี้ส่องดู
ใช้อะไรใช้อะไรเอาไฟฉาย
โทรศัพท์
เอาพัดส่องไฟด้วยส่องไฟไฟของเราส่องด้วย เอา
ไม่ดี
มาจากศูนย์ภูมิรักษ์นครนายกครับเราไฟฉายมาแจกครับเอาทำไมเลยล่ะพายเขาไปหาหน่อยดิ
เอามีหมดอย่างนี้
ไอ้ทุ
ได้ครับ
หมดยัง
ไอ้น้ำเข้าเรือบอกว่ารั่วบอกว่าเนี่ย
เหลืออยู่ด้านหลังอีกแพ็คหนึ่งค่ะ
น้ำเข้าน้ำเข้า
สองแพ็คหรือเปล่าคะ
น้ำเข้าเทจากอะไร
น้ำเข้า
มิน
สอง
มีรอย
นะ
เห็นเข้าตั้งแต่แรกแล้วตั้งแต่เอาเรือลงน้ำแล้ว
ไม่ใช่ว่าอะไร
ไม่ตั้งแต่เอาเรือลง
อธิบายวิธีใช้ด้วยนะ
เอาอธิบาย
ซอยสองก็บอกใช้ไม่เป็น
อธิบาย
ซอยสองเมื่อกี้มาจากซอยสอง
นั่นแหละ
ทำให้ดูเดี๋ยวนี้เลยเอามาของมา
นี่นะคะ
ไม่คือต้องทำให้เห็นเดี๋ยวนี้
ด้านนี้จะเป็นโซลาร์เซลล์ค่ะให้เราเอาด้านนี้ตากแดดค่ะด้านนี้
เนี่ยเหรอ
ค่ะด้านหลังนี้ค่ะ
อันนี้นะ
ค่ะแล้วก็มันจะมีปุ่มกดอยู่ด้านในคือปุ่มสวิตช์ค่ะ
ไหนสวิตช์
นี่ค่ะ
ให้แกกดเองให้แกลองทำดู
นี่ค่ะ
อ๋อสวิตช์
ค่ะเวลานั้นก็ตากแดด
ตากแดดเอาด้านไหนตากครับ
อย่างนี้
ค่ะตากแดดด้านนี้ค่ะ
แล้วต้องกดสวิตช์ตอนไหน
ตอนจะใช้ดิครับ
ตอนใช้คือ
กดดูครับกดดูครับกดดิครับ
นี่อะไรสวิตช์
กดดิครับกดดิสว่างไหม
อ๋อ
แต่มันต้องกดแช่ไว้ค่ะ
กดแช่ไว้เหรอ
กดแช่ถ้าอยากไม่แช่ก็เอายางรัดไว้
อย่างเงี้ยเหรอ
ชื่ออะไรชื่ออะไรส่องไฟส่องไฟ
รินครับ
สุรินทร์จังหวัดไหนอยู่จังหวัดไหน
ฮะ
บ้านเดิมอยู่จังหวัดไหน
บ้านเดิมขอนแก่นครับ
ขอนแก่นขอนแก่นเฮ้ยว้าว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 เอาสุดๆภูเวียง
ภูเวียงค่ะ
ก็เคยอยู่ภูเวียงอะครับ
ที่ผมไม่ถาม
เอาเจ้าอยู่ไหน
ผมอยู่พิจิตร
เคยอยู่ภูเวียง
อ๋อ
เคยเป็นเน่นอยู่ภูเวียง
อ๋อค่ะวัดใดจ้ะ
วัดในเมืองพัฒนาราม
อ๋อในเมืองเลยเหรอ
เรามาอยู่นี่โดนแล้วบอ
เมื่อตั้งแต่ปี15ครับ
15
ยังไม่เกิด
แต่เกิด
ตอนนั้นหนูยัง
เอาลองเปิดวิธีใช้วิธีใช้วิธีใช้
เดี๋ยวเมื่อกี้ขอไอ้ ให้พี่สร้อยสองหน่อย
เอาให้เลยให้เลย
ได้ค่ะ
แล้วมีโทรศัพท์ USB ไหมโทรศัพท์
มี
เอารุ่น USB ให้แกดิเอา USB อันนี้ให้ซอยสองไปเอา USB ให้แกอธิบายวิธีใช้ด้วยส่องไฟส่องไฟ
ไม่ใช่มันต่างกันยังไงอ่ะ
มันอันรุ่นหนึ่งมันชาร์จโทรศัพท์ได้ด้วยครับ ถ้ามี USB ชาร์จนะครับชาร์จโทรศัพท์ได้
อันนี้ให้สมอก็แล้วกัน
ใช่ใช่อันนี้เอา USB
อันนี้มี USB
ไหน
USB โทรศัพท์ที่มี USB เนี่ยเสียบได้เลยเอาไปตากแดดเสียบชาร์จได้เลย
ชาร์จแบตเตอรี่ได้ใช่ไหมครับ
ชาร์จโทรศัพท์ได้เลยครับเสียบ USB ชาร์จได้เลย
ของโนเกียได้ใช่ไหม
ขอดูตูดด้านหลังสิคะ
ดูตูดโทรศัพท์นะอย่าไปดูอย่างอื่นนะครับ
ในกดตรงไหน
มีไหมคะ
นั่นนะครับมันมีสวิตช์อยู่ตรงแบตเตอรี่
USB ไหมคะ
ตรงนี้เหรอ
หาให้เจอดิ
เป็นเฉพาะไฟฉายเฉย
หาอะไรมารัดไว้ให้มันได้ก็ได้มันสว่างแทนเทียนได้
ถ้ามีโทรศัพท์
ขอบคุณมาก
ถ้าโทรศัพท์
บ้านหลังนี้โอเคอันนี้ให้
ฝากได้ไหม
ฮะ
ฝากได้ไหมครับ
จะมีแบบเสียบ
ติดกันปะ
ฝากได้
ไหนฝากชื่ออะไรอีกบ้านหนึ่งชื่ออะไร
มนตรีหานพิทักษ์โขน
มนตรีเขามีโทรศัพท์ USB เปล่ามนตรี มนตรีโทรศัพท์มี USB ไหม เอาเดี๋ยวไปเจอตัวก็ได้งั้น
อะไร
ไหนอยู่ตรงไหนบ้าน
เนี่ยบ้านดังนี้
หลังไอ้ประตูนี่นะ
ครับครับ
ประตูเตนเลสนี่นะ
อืม
นี่บ้านทรายทองไหมเหรอ
บ้านใจทอง
มนตรีอยู่ทรายทองวะดิบ้านทรายทองวะ ทรายทองเล็กไซวิลล่า โอ้โหครับพี่น้องขอให้โชคดีนะครับทุกท่านครับ เรามาแจกอันนี้บ้านผู้ใหญ่บ้านหรือเปล่ามีลำโพงเนี่ย ประธานซอยนะ เอ้ยประธานซอยเอาแผ่นใหญ่ให้ไหม
ให้
ใหญ่นี่มีหนวดปลาหมึกชาร์จได้ทุกรุ่นนะครับ ชาร์จได้ทุกรุ่นครับใช้ด้วยกันได้ เอาอันนี้เวลาใช้เอาไปตากแดดแล้วมันจะมีแบตเตอรี่ภายในชาร์จได้เลยนะครับ เปิดทีวีก็ได้เป็นปลั๊กแบบปลั๊กในรถยนต์นะครับดูก่อนนะเป็นปลั๊กตัวเมียเหมือนใช้ในรถยนต์เลยแล้วก็มีหนวดปลาหมึกนะครับหนวดปลาหมึกนี่ชาร์จได้ทุกรุ่นนะครับ ชาร์จได้ทุกรุ่นยกเว้นยานอวกาศนะ อันนี้ให้ประธานไว้ใช้ร่วมกันนะครับห้ามเป็นเจ้าของคนเดียวนะครับ คนในซอยนี้มาใช้ร่วมกันกับท่านประธานนะครับ ตอนนี้เราจะปิดทองท่านประธานแล้วขอเชิญท่านประธานอยู่ยศเสาครับ
เอาไฟฉายเอาไฟฉาย
เอาไปใช้บ้านนี้ก่อน
ไฟฉายแบบโทษ
บ้านมี USB ไหมโทรศัพท์มี USB ไหม เอาธรรมดาก็ได้เดี๋ยวเสียบโทรศัพท์ชาร์จกับท่านประธานนะครับ ไอ้ตัวนี้ชุดใหญ่เราให้ซอยละหนึ่งนะครับซอยละหนึ่ง นะครับท่านประธาน ท่านประธานสวดๆครับสวดๆเอาสวดสวดสวด ถ้าใครสวดๆแล้วตบมือคนนั้นเป็นหมู่เฮาไทยบ้านเดิมแบบเนี้ย ถอนเกียนไทยบ้านแล้วบ้านเนี่ย โอเค ยุ คุณพี่ชื่ออะไรนะครับ ป้าจำเนียน ไฟฉายนี่ใช้ถ่านใช่ไหมครับที่ใช้อยู่ตอนนี้ แต่ของเราไม่ต้องใช้ถ่านนะครับของเราตากแดด ตากแดด ตากแดดสว่างเลยนะครับเอาส่งให้เลยแล้วจะให้ถังเราไปทำอะไรครับเนี่ย เอาไปใส่เลยนะ
บ้านเนี้ยชื่อสมอได้ยังอันนู้นค่ะ
บ้านสมอไม่รู้เลยครับ
ยังครับยัง
เอาสองอันเลยงั้นสองอันเลย
เอาไว้ให้เขาด้วยครับ
ฝากสมอด้วย สองอันนะครับ
ติดต่อ
แล้วโทรศัพท์ชาร์จที่ไหนครับไปชาร์จบ้านประธานเมื่อกี้นี่นะ บ้านประธานคนภูเวียงเมื่อกี้นะครับเราให้ชุดใหญ่ไว้นะครับ ไปชาร์จบ้านประธานเลยเอาใส่ยังใส่ยัง
ล่องน้ำไปเหรอ
แล้วโทรศัพท์ป้ามี USB ไหม รุ่นไหนโนเกียรุ่นไหน
วันทูคอใช้วัน
ในโทรศัพท์ยกมาดูหน่อยดิยกโทรศัพท์มาดูหน่อยดิ
ลูกสาวเอาไปชาร์จ
เอาไม่เป็นไรรุ่นอะไรรุ่นอะไรไม่รู้
เดี๋ยวไปชาร์จบ้านหลังนี้ได้ครับต่อไปอ่ะ
เอาได้จริงๆเรามีตัวชาร์จให้ด้วยครับ
อีกอันหนึ่งมิ้วอีกนี่ด้วย
พี่หมอ
เวลาชาร์จ
เขาได้อย่างนี้
เวลาใช้นะคะเอาด้านหลังที่เป็นสีดำๆดัก
ดำคุณป้าฟังก่อนคุณป้าฟังทำให้ดูให้ ลองให้แกะดูก่อนให้เอาขึ้นไปแกะให้เห็นก่อนแกะถุงก่อน แกะแล้วก็ลองบีบไฟให้ดูเอาลองแกะดูก่อนครับคุณป้าที่ได้รับแกะดูก่อนครับ
คิดว่ามันน่าจะทับกันแล้วก็หมดไฟแล้ว
อันไหนหมดไฟไม่ต้องให้ มันทับกันหมดเอาแกะดูก่อนครับคุณป้าแกะดูก่อนหายไปไหนคุณป้า เอาโผล่หัวขึ้นมาก่อนครับคุณป้าเอาโผล่หัวขึ้นมาแกะดูบีบครับบีบครับ สวิตช์อยู่ครับหาสวิตช์ก่อนครับหาสวิตช์ก่อน
ด้านหลังค่ะ
หาสวิตช์ก่อนสวิตช์ตรงไหนเป็นสวิตช์ครับ
ปุ่มกดนะครับ
เดี๋ยวไฟก็ไม่สว่างเลย
กดหาที่กดให้เจอแล้วครับมันจะมีสวิตช์มันจะติดเองครับ
ด้านหลังนะครับด้านที่ มีสายไฟเยอะๆครับ
ด้านหลังตรงปุ่มเนี่ย
อันนั้นสว่างยัง
ลอง หา
รูกลมๆนะครับเป็นกลมๆแหละ
เอานี้ไปนะครับ
ติด เล็กๆเล็กๆ
เล็กครับ
ระวังระวังระวัง เราเอา มีที่เราเอาไฟฉายโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์มาแจกให้นะครับไม่ต้องใส่ถ่านนะครับตากแดดชาร์จได้เลยแล้วมีที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือเป็น USB ไหมครับ ชาร์จโทรศัพท์มือถือรุ่นไหนครับชาร์จโทรศัพท์มือถือ
เกียค่ะ
โนเกียรุ่นไหนครับรุ่นใหม่หรือรุ่นเก่า รุ่นเก่าไม่ได้งั้นก็เอาที่ชาร์จเอาโซล่าธรรมดาอธิบายวิธีใช้กันครับ
อันนี้กดนี้นะครับกดสวิตช์ไหนวะ
อ่าฮะ
เวลาเปิดกดสวิตช์เวลาชาร์จความ
อ๋อนี่
กดสวิตช์
ชาร์จค่ะ
กดสวิตช์แล้วจะสว่างกลางคืนกลางวันตากแดดนะครับ
เอาวันตากแดดไว้ด้านนี้นะครับครับ
อย่าตากแดดกลางคืนนะครับกลางคืนไม่มีแดดนะฮะ
มีน้ำทานไหมคะมีน้ำ
อย่า ชื่ออะไรชื่ออะไรชื่ออะไรครอบครัวหัวหน้าครอบครัวชื่ออะไร มนัสนามกุลอะไรครับ เล็กฉลาดนะครับคนราชบุรีป่ะ อุทัยธานีนะ โอเคโอเคโชคดีนะครับ
ทานข้าวหรือยังคะ
นู่นไปนี่เลยก็ได้จะไปออก
นะครับไฟที่โทรศัพท์มี USB ชาร์จไหมครับ โทรศัพท์เป็น USB หรือเปล่าครับโทรศัพท์มือถือที่ใช้มี USB ไหมครับ เอาถ้ามี USB เอา USB ไปเลย เอา USB ไปเลย USB มีอะไรลงมารับไหมครับมีกระป๋องไหม มีกระป๋องอะไรไหมครับ ไม่มีเอาใส่ไม้พายขึ้นไปเอา USB ครับ USB เต่า USB ครับเต่า USB นะครับอธิบายวิธีใช้ก่อนอธิบายวิธีใช้กันมองก่อนนะครับส่องไฟส่องไฟส่องไฟที่พัดนะครับมองก่อนครับมองวิธีใช้ครับ นะเดี๋ยวแกะให้ดูนะครับใช้ยังไงนะครับตากแดดยังไงนะครับเดี๋ยวดูหน่อยนะครับ อันนี้เรามาจากศูนย์ภูมิรักษ์ธรรมชาตินครนายกร่วมกับคณะวิทยาศาสตร์ ไฟติดไหม
ติดค่ะ
อันนี้มีไฟติดนะครับ
มันจะมีปุ่มกดอยู่ตรง
ปุ่มกดสวิตช์นะครับ
นี่คือปุ่ม
ถ้าอยากให้มันติดตลอดก็เอายางรัดไว้นะครับ
เวลาชาร์จตอนกลางวันให้เอาด้านนี้ตากแดดค่ะ
ครับ
ถ้าจะชาร์จโทรศัพท์ก็เสียบโทรศัพท์
ถ้าเอาโทรศัพท์นี่เอา USB เสียบนะครับ
เสียบตรงนี้ค่ะ
เสียบแล้วตากแดดเสียบเลยนะครับชาร์จโทรศัพท์ได้เลย
เสียบโทรศัพท์ใส่ร่มไว้หน่อย
เอาหมวกใส่โทรศัพท์นะครับแต่แผ่นโซล่าต้องตากแดดชาร์จนะครับ นะตากแดดอย่าเอาเวลาชาร์จตากแดดนี่อย่าไว้ใต้ถุนบ้านนะครับไม่มีแดดนะ แดดอยู่บนหลังคานะครับ <laughs> ที่ลง ส่งไม้ส่งไม้ นะครับชื่อเดี๋ยวบอกชื่ออะไรอีกทีนะ ชื่ออะไรนะ
สุกัญญา
สุกัญญานามสกุลครับ จุนเจริญ เอ้คุณนามสกุลอยู่ไหนเนี่ย อ๋ออยู่หนองแคนะ
อ๋อผมคนวิหารแดง
อันนี้คนวิหารแดงครับคนวิหารแดง นี่คนวิหารแดงสระบุรีครับ คน